เป็นภาษาอังกฤษนะคะแพตตี้เนาะก็เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เข้าไปหาพี่เขานะคะเนาะ ก็ยังแบบคิดถึงกันตลอดนะคะ ทุกคนเนาะบางครั้งบางทีเรามีบางช่วงที่ไม่ถึงกันค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งนั้นมันก็แบบว่า เหมือนกับว่าเราก็ยังนึกถึงวันที่เราแบบเคยไปเคยมากันนะคะ ทุกคนคะ ขอบคุณนะคะ ขอทักมัดรวมนะคะ จากพี่แพตตี้นะคะ พี่มนต์ก็ทักทาย สวัสดีค่ะน้องแพตตี้นะคะ พี่แพตตี้ก็สวัสดีรอบบ้านจ้านะคะ น้องแพรวาก็สวัสดีพี่แพตตี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแพรวา สวัสดีค่ะแพตตี้อ๋ออ่านไปแล้วนะคะ ส่วนผู้ริดา คุณพรไพ คุณพรพิมลสวัสดีค่ะนะคะ แม่วาก็สวัสดีจ้าน้องแพทนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณน้ำดื่มจากสะพ้ายนานด้วย สวัสดีจ้าน้องซีนีนะคะ จากแม่วานะคะ คุณสะพ้ายน่านนะคะ ก็คุณซีนีนะคะวายวายด้วยนะคะ คุณสะพ้ายน่านน่าจะชื่อแนนไหมเนาะนี่นะคะ แนนสะพ้ายน่านเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่มนต์ทักทายสะพ้ายน่าน แม่วาทักทายสะพ้ายน่านสวัสดีจ้า ขอบคุณ 23 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ป้าชี พี่ลูกหนอนลงแล้วหรือยังเนาะยังไม่ได้เดินไปดูมือถือค่ะทุกคนน่าจะลงแล้วเนาะ อุ้ยอุ้ยป๊อดป๊อดป๊อด บิดขี้เกียจอีก ขอบคุณนะคะเนาะ แม่ Nong Wray ก็ยังสู้ๆค่ะทุกคนเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเพราะบางแม่ Nong Wray ก็มีทั้งงานเยอะค่ะทุกคนไหนจะลูกเนาะไหนจะสวนผักไหนจะอะไรหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งบ้านทั้งช่อง แต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ทุกคนไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเราทำไปเราก็มีความสุขด้วยค่ะทุกคนถึงว่ามือถือเราจะไม่ได้ว่างพักนะคะ ทุกคน แต่เราก็มีความสุขในแบบหนึ่งเนาะ ให้ดูป๊อตชี่นอนเล่นนะคะ ว่าไงลูก ทำอะไร เนี่ยนะคะนางแมววาดแม่ Nong Wray ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำดื่มค่ะ จากแม่ปูนะคะ ขอบคุณทาสแมวด้วยนะคะทาสแมวขอบคุณมากมายเลยนะคะ น่าจะเป็นคนคนนั้นแหละเนาะนี่นะคะ มีแมวตัวสีส้มๆนะคะ ที่แม่ Nong Wray ชอบนะคะ ขอบคุณค่ะแม่มิกนะคะ แม่มิกก็36แม่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากมายพี่จีนสวัสดีแม่น้องติดโคค่ะ ยาวค่ะยาวนานว่างานโอเคโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ช่วยสนับสนุนแม่ Nong Wray นะคะเนาะสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนแม่ Nong Wray ก็อย่างที่บอกนะคะงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เราก็สู้นะคะทุกคนแล้วก็ เรียกว่าเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราทำด้วยนะคะ มันถือเป็นงานของเราไปเลยเนาะนี่นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยที่คอยสนับสนุนด้วยนะคะเนาะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เสมอๆนะคะ ทุกคนแม่ Nong Wray เองก็ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมที่จะไปนะคะ บางบ้านอาจจะมีพลั้งเผลอลืมนิดนึงอ่ะบางทีนะคะ แต่เวลาแม่ Nong Wray ไปทักทายกันที่บ้านหลังอื่นนะแม่ Nong Wray จะอุ๊ยบ้านนี้ยังไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะ เนาะจะพยายามดึงไปค่ะทุกคนบ้านไหนที่แม่ Nong Wray แบบ ไปไม่ทันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ก็เกือบจะไม่เห็นบ้านพี่เปิ้ลแล้วนะ หนูอินเตอร์นะคะทุกคนเกือบไม่เห็นแล้วนะคือจะเดินออกจากมือถือแล้วอะค่ะ คือกะว่าจะจอดให้พี่ลูกหนอนน่ะ คุณหนุ่มพรไพศาลลงเนาะ แม่ Nong Wray ก็กะว่าจะพิมพ์ให้พี่ลูกหนอน แล้วแม่ Nong Wray ก็กำลังจะเดินออกจากมือถือเพื่อที่จะไปเกลี่ยข้าวอะค่ะ ไป เนาะไปเกลี่ยที่เขาตอนนี้ยังมีแดดอยู่เนาะแต่คราวเนี้ย เด้งขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะเจอพอดีนะคะ เกือบแล้วนะคะ เนี่ยแม่ Nong Wray มักจะ เรียกว่าผิดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่แม่ Nong Wray พลาดอะไรไปแบบเนี้ยแม่ Nong Wray จะรู้สึกไม่ดี รู้สึก นอยว่าเราไม่ได้ไปให้อะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย พี่ประไทยบอกว่าขอตัว แล้วเด้อจ้านะคะ ขอบคุณค่ะนะคะเนาะวันนี้แม่ Nong Wray ก็บ้านแม่ Nong Wray ได้ไปบ้านพี่ผัดไทย แต่ว่ากลางค้างที่บ้านแม่น้องไว้อยู่เนาะของพี่ผัดไทยค้างจนพี่ผัดไทย bye bye นั่นแหละค่ะ แต่ว่าแบบว่าบางครั้งบางทีแม่ Nong Wray จิ้มไม่ค่อยได้นะบ้านแม่น้อง เพราะว่าเครื่องมันร้อนเนาะ เครื่องมันร้อนด้วยแล้วก็บาง <laughs> ดูน้องแมวทำ ดูน้องแมวทำ ดูท่านอนของเขาสิ นี่นะคะ